กลับสวัสดีครับผมเจอกับผม M น้อยหมวกแดงอีกแล้วครับผม วันนี้ก็จะมาสูบปลานะครับ ทุกปีนะครับผม อันนี้ก็อยู่บ้านครับไม่ไปไหนครับหากินอยู่แถวบ้านนี่แหละครับผม โอเคไม่รอช้าเราไปชมกันนะว่าปีนี้จะได้เยอะไหมปีแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะบรรยากาศนะครับผมบ่อปลาดุกนะครับบ่อปลาดุก ประมาณนี้ แม่มาสูบบ่อแม่เหมือนเดิมครับผมเนี่ยเจ๊ใหญ่เราโอเคเดี๋ยวรู้ปีนี้จะได้เยอะไหมป่าธรรมชาติไก่นะครับ นี่ครับปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะครับ ไม่ว่าจะผักกาดนะครับผักชีนะครับ ชะอมนะครับหน่อไม้ก็มีนะครับ หน่อก็มีนะครับผมเนี่ยบรรยากาศอยู่บ้านครับอยู่อย่างพอเพียงนะครับผม ดำรงชีวิตแบบนี้แหละครับ บ้านเราเถอะครับสนุกดี พออยู่พอกินเนี่ยแหละครับ ดูหน่อครับหน่อก็โอ้โหสวยงามมากนะครับดูไปดูหน่อเด้อ ไปดูสิครับหน่อ เราก็เก็บไว้กินเองก็ได้นะครับผม เนี่ยชีวิตแบบพอเพียงครับผมยังเหลือไว้พอรับประทานอยู่นะครับ ช่วงปีใหม่นี้ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง ดูครับ เริ่มแล้ว วันนี้แม่เพชรลงมือจับเอง ก็ ครับ มาแล้ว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  กบก็ไม่เว้นครับมีกบด้วยนะครับ
โอ้ยนี่กลับได้
กบด้วยเนาะ
ได้
ว้าว
Wow. Okay.
บอกได้ไง ร้อย
โอ้โหเต็มหน้าผมเลย มีเนี่ยตัวไหม
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย มาแล้วล้างนี่ล้าง ไปแล้วไปดูหลังแม่แล้ว ย่ำหัวแล้วล่ะ เหรอ
มันมีการมันการยาก
โอ้ เดี๋ยวครับพี่น้องครับโอ้ยมาละมาละ มาละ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  ไปละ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  ครับพี่น้อง เฮ้ย ค่อยขึ้น เฮ้ย มาละมาละ อ๋อดูครับ แม่เพชร
ก่อนแม่แซ่บ
อันนี้เต็มแล้วครับ โอ้ โอ้โห เฮ้ย
ข้างไหนนะ
ไม่ไหนวะ นี่ครับ พี่น้องโอ้โห เป็นปลาดุกแล้วต้องเบาๆครับ เล็กก็พอมีอยู่นะ บัวโอ้ได้อยู่ ตอนนี้ก็ได้เคลียร์ไปแล้วครับก็ยังมีอยู่ครับ ใกล้จะหมดแล้วครับผม ความสุขเล็กน้อยของเด็กชนบทนะครับ สุดยอด นะครับอยู่บ้านก็สุขได้ครับผม ดูครับพี่น้อง
Wow. Okay.
ต่อ ผมว่าแม่เพชรนะ
ก็หน้าแม่
เอาไปใหม่บ่
ลอยกับเปียวนะโตนี่
ถึงก็ร้อยถึงอยู่ถึงก็ร้อยถึงก็
อ๋อเอามาปล่อย200อ่ะ
กลางละ ต้มส้มของมี
ถ้าคือมีนิดหน่อยไอ้
ยังเหลืออยู่ก็
ครบ
โอเคครับสำหรับคลิป หากินแบบสดๆอยู่บ้านก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอชมอีกนะครับผมจะทยอยออกไปหากินรอบช่วงนี้นะครับ พออยู่ปีใหม่ตั้งหลายวันนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัว กลับบ้านสุบเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ขายสนุกครับไม่ไปไหนขายอยู่แถวบ้านนะครับ เมื่อกี้เต็มหมดเลยแล้วเราก็ พออยู่พอกินนะครับ กินด้วยขายด้วยนะครับผม อยู่แบบพอเพียงนะครับผมสวัสดีครับผม